สวัสดีครับ สวนตัวชอครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม
สวัสดีครับวันนี้เรามีปัญหาเรื่องของปั๊มน้ำนะครับฮิตาชิ นะครับรุ่นนี้เลย นะครับ ก็ ทำงานไม่หยุดนะครับ ไม่ตัด ก็ไปตรวจสอบในส่วนของ ระบบน้ำแล้วนะครับ ไม่มีตรงไหนรั่วนะครับ ปิดก๊อกหมดทั้งหมดนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ตัดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ศึกษาจาก YouTube มานะครับ แต่มีวาล์วตัวนี้หยดอยู่นะฮะ
จะเป็นเหตุผลหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวดูกันต่อ
ครับก็เราจะปิด วาล์วนะครับวาล์วที่ทางแทงน้ำเข้ามา แล้วก็ปิดวาล์วของน้ำออกนะครับ ปิดเลย ปรับ ปิดนะครับ ตัวนี้มันมีรอยรั่วอยู่นะเดี๋ยวไม่แน่ใจลองทำตามสูตรนี้ก่อน ปิดนะครับแล้วเราจะขัน ตัว แรงดันตัวนี้ออกนะครับเขาบอกว่าให้เช็คตัวซีลตัวนี้เรายังไม่เช็คเราจะเอาตัวนี้เลย นะครับส่วนตัวนี้ pressure switch ทำตามคำแนะนำแล้วกันเราไม่ใช่ช่าง ห้ามปรับแต่งตัวนี้เป็นถังลม step ต่อไปตอนนี้เอาตัวนี้ก่อน ขันออกมาเพื่อให้น้ำแรงดันออกมาให้หมดก่อน ลองดู เสียว น้ำจะออกมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีสปริงนะครับข้างใน ก็ค่อยๆให้น้ำออกมาเรื่อยๆนะครับ ถอดปลั๊กแล้วนะฮะ แรงดันจะเยอะมันจะพุ่งนะครับต้องค่อยๆ มดเพียบเลยครับมดง่ามนะเขาเรียกอะไรมดดำ ช่วงรอดูมดไปก่อน โอเค ก็ตามนี้นะครับ บอกว่าถ้าตัวนี้พังเนี่ยน้ำเวลาเปิดมันจะรั่วออกมาเพราะว่าซีลเสื่อมนะครับแต่ว่าดูสภาพแล้วก็ไม่ได้รั่วก็เลยไม่แกะนะครับ นี่เอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไป แล้วลอง test อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เบื้องต้นเลยนะ step ที่1นึกว่าน้ำจะพุ่งแรงไม่พุ่งแรงตามที่ คิดไว้นะครับ ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีอะไร โอเคปิด ฝืดจัง ก็ step นี้ตามนี้เดี๋ยวจะ ท่านี้ยังไม่หาย เดี๋ยวจะแก้ไขที่ตัวนี้ก่อน เพิ่งเห็น นะครับว่ามันรั่ว อันนี้เรื่องยาวต้องตัดแล้วก็ต่อใหม่ค่อนข้างที่จะยากอยู่ นะครับ อันนี้เอาตัวนี้ก่อน เบื้องต้นโอ้ยแน่นเอาให้แน่นนะฮะ โอเค ตัวนี้ แก้แล้วยังไม่หายเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ตัวปั๊มนี่ เติมลมเข้าไป อันนี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวมาลองเทสกัน เปิดวาล์วนะครับ วาล์วถังเข้าวาล์วออก เข้าไปในบ้านเสียบปลั๊ก บาด ก๊อกน้ำปิดหมดทั้งบ้านนะครับรอดูจะตัดไหม ไม่ตัด ไม่รั่วนะรอบนี้ไม่รั่วนะครับ เมื่อกี้รั่วอันนี้ไม่รั่วแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ตัด ก๊อกน้ำภายในบ้านปิดหมดแล้ว เริ่มหยดเริ่มมีหยด ทางออกเริ่มมีหยด แต่ไม่น่าจะใช่ประเด็นเพราะไม่ค่อยจะหยดเท่าไหร่ ไม่มีหยดละนะฮะ ก๊อกยี่ห้อนี้ลอกเร็วมาก ไม่ทนเลย ดูเอาเอง งองแงงด้วย ไม่ตัดนะครับผม เดี๋ยว step ต่อไป เราจะถอดปั๊มลมตัวนี้ ออกแล้วก็เอาไปเติมลม เดี๋ยวกลับมาดูใหม่